หินไปอันหนึ่ง เสียใจด้วยนะครับ F267 ผมเข้าใจ ผมใช้ 3BB เนี่ยมันก็กระจอกมากๆเหมือนกันตอนผมเล่นเกม เอ้ยผมพูดได้ไหม เฮ้ย ผมพูดได้แหละ ผมเป็นลูกค้านี่เนาะ เออ
総員気合を入れろ。戦闘準備だ。
どうした。ここっていい景色だね。わあ、本気で行くよ。ここからはムースの戦いです。ムースだって戦えます。
เจอกันครับ นาริน
わあ、本気で行くよ。あ、離れて。
ここは私に任せろ。
ここは私に任せろ。
絶対後悔しますからね。
Yeah, let's go. Yeah, let's go. เนี่ยจะต้องเหลือหินตรงนี้ไว้ ให้หินอีกตัวหนึ่งมาล่อซื้อ
ムースだって戦えます。みんな、こっち来て。
วันนี้คุณใช้เซอร์เทอร์เต็มประสิทธิภาพหรือยัง
後悔しますからね。
時間には限りがあるんだ。
悪くない場所だ。私から逃げられると思っているの？死ね。
คนตั้งเยอะตั้งแยะนายเลือกตีเซอร์เทอร์อีกแล้วเหรอ โอ้ตายเฮ้ยเป็นไปตามแผนอยู่มั้ง
本気で行くよ。
นี่มันเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดชัดๆขอตอดนายสักสองนัดเถอะจริงนายแม่งโคตรน่ารำคาญเลยวะปึ๋งปึ๋ง
敵を視認した。
นัดนึงอีกนั่นปึ๋งสามนัดก็ได้แถม
こちらチェン、いつでも指示をくれ。
เอาผมลืมขายเมอร์เทิลโอ้ไม่มีตัววางล่อซื้อเพิ่มแล้ว
絶対後悔しますからね。
いい場所ね。
行くよ。
อย่าต่อยอย่าต่อยหินอย่าต่อยผู้หญิง น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกคุย
言われなくても死ね。もう逃げがない。
หลุดไปตัวหนึ่ง
敵を死認した。火力で一気に制圧する。
นั่งอย่าเสกโล่นะอย่าเสกโล่นะขอร้อง กราบตีเลยอย่าเสกโล่นะ อย่าเสกโล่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  บ๊อบเข้าไปไอหินมันหลุดไปตัวหนึ่งก็แพ้อยู่ดี เฮ้ยบ๊อบกินแค่หนึ่งเหรอ <laughs> ไอ้เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
当たり前。
นายทำดีมากบ๊อบนายทำดีมาก <laughs> ตีไม่เข้าเลยสวัสดีครับ SXC และ FGO อยู่รู้สึกว่ารวยนะแต่พอหันมาทาง Arknights แล้วรู้สึกว่าจนมาก ผมเข้าใจมันเกมฟาร์มเงินง่ายนะครับอันนี้เดี๋ยวผมตัดลงไปลงคลิปนะครับ